ไอ้ห่านี่นายเป็นบ้าอะไรของนายวะ ถ้าเกิดดาร์กยังมีชีวิตอยู่แล้วก็นะ เขาคงไม่พอใจแน่ที่นายน่ะทำแบบนี้ แล้วมันจะทำไมวะฉันก็พยายามหาทางจัดการเจ้าทำอยู่นี่ไง แต่ว่านายน่ะกลับทำตัวงี่เง่าทำให้งานของฉันมันไม่เดินนี่ไง คิดว่าฉันทำตัวงี่เง่าทำให้งานของนายมันไม่เดินอย่างนั้นเหรอ นายลองดูตัวเองซะก่อนนะว่านายน่ะทำผิดพลาดมากี่ครั้งแล้ว ทั้งเรื่องปืนประตูมิติต่างๆ นานา แล้วก็ตอนที่นายโดนลบความทรงจำแล้วก็โดนสะกดจิตพวกเราก็ไปช่วยนี่ แต่ทำไมนายถึงทำตัวแบบนี้ล่ะ ก็นะไม่ว่านายจะทำอะไรยังไงทดลองกี่ครั้งกี่ครั้งมึงก็ยังเป็นคนที่ล้มเหลวเหมือนเดิม มึงมันไม่มีอะไรดีเลยไอ้ห่า มึงมันไร้ค่า มึงมันไร้ประโยชน์
คนอย่างแกน่ะก็ไม่ต่างอะไรจากขยะชิ้นหนึ่งหรอกนะ
ก็อย่างที่แฮมบอกนั่นแหละนะนายน่ะมันไร้ค่าขนาดช่วยเพื่อนคนหนึ่งยังทำไม่เคยได้เลย
ฉันน่ะไม่ได้ล้มเหลวสักหน่อย แฮม ไอ้หานี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ยแค่เรื่องแค่นี้มึงจะต้องถึงขั้นฆ่าแกงเลยหรือไงวะ
ที่ว่าตอนนี้อะนะพวกเราจำเป็นที่ต้องประชุมหน่วย ATH เดี๋ยวนี้เลยเพราะตอนนี้นะไอ้ทำนะมันยังไม่เลิกแค้นสักที เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าถ้าเกิดพวกเรานะปล่อยไว้แบบนี้ยังไงพวกเราก็จะต้องตายแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องวางแผนรับมือไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ใครเขาใช้แผนกันเล่า ถ้าเกิดมันมาก็ตัดหัวมันแค่นั้นแหละ ไม่เห็นจะยากเลย ไม่เห็นต้องใช้แผนงี่เง่านั้นเลย นอกจากจะเสียเวลาแล้วยังไม่มีประสิทธิภาพอีกนะแผนพวกนั้นนะแถมมันจะยังทำให้การต่อสู้เนี่ยไม่มีอิสระอีก แม่งโคตรน่ารำคาญเลยพวกแผนพวกนั้นนะ
ใจเย็นก่อนบอสถ้าเกิดว่าเรามีแผนอ่ะพวกเรา
ฉันไม่สนใจพวกแผนงี่เง่าพวกนั้นหรอกไอ้การแผนนำทัพการต่อสู้ให้ทุกคนไปอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันน่ะ ฉันไม่ชอบเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันเองก็ไม่เคยสั่งแผนแบบนี้ให้กับลูกน้องของฉันมันทำ
แต่ถ้าเกิดเรามีแผนพวกนี้นะพวกเราสามารถกระจายกำลังพลได้และสามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้แผนมันก็มีอิสระในการต่อสู้แล้วไม่ต้องคิดเยอะ
แค่คิดเยอะพวกมึงก็ตายง่ายๆเลย
นั่นแหละคือสาเหตุที่หน่วย ATH แม่งสู้หน่วย ATH ไม่ได้ไงไอ้กาก
แต่ถึงจะสู้ไม่ได้ก็ทำภารกิจได้เยอะกว่ามึงก็แล้วกันนะไอ้กา
แต่อย่างน้อยทีมกูก็แข็งแกร่งกว่าทีมมึงก็แล้วกันนะไอ้กาก
แต่ที่หน่วย ATH เนี่ยมีเน็ตที่ดีกว่า ATH นะเว้ยไอ้ควาย
แต่คอมที่หน่วย ATH แรงกว่าเว้ยไอ้กาก
แต่การ์ดจอที่นี่ RTX
แต่คอมที่หน่วย ATH สามารถเล่นมาริโอภาคแรกได้แบบลื่นๆ โดยไม่มีอาการ lag ใดๆทั้งสิ้น
แต่คอมที่หน่วย ATH สามารถเล่นโซนิกภาคแรกได้แบบไหลลื่นโดยไม่มีอาการ lag ใดๆทั้งสิ้น
แต่คอมที่หน่วย ATH สามารถเล่นโซนิกภาค 2 ได้แบบไหลลื่นโดยที่ไม่มีอาการ lag ใดๆทั้งสิ้น
แต่คอมที่หน่วย ATH สามารถเล่นมาริโอภาค 2 ได้โดยที่ไม่มีการ lag ใดๆทั้งสิ้น
แต่ว่า
พอเหอะไอ้สัส
ว่าไงดอนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ไอ้แตงนี่มึงอีกแล้วเหรอจะตามรังควานกูไปถึงไหนวะเนี่ย
เอาก็อุตส่าห์ตามหามาตั้งนานทำไมถึงมาพูดแบบนี้วะไอ้เหี้ย
มึงปล่อยกูไว้คนเดียวไม่ได้หรือไงวะ
นั่นมันเสียงอะไรอะ
มันคือเสียงเอาไว้เรียกประชุมของหน่วย ATH นะฉันคิดว่าน้ำโมน่าจะเป็นคนเรียกนะจะว่าไปแม่งเรียกประชุมเรื่องอะไรวะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เราก็แค่ไปก็พอไม่ใช่เหรอ
เออ ก็ตามนั่นแหละ
แม่งเอ้ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันต้องแย่แน่ๆเลย
ไอ้หน้าแหว่งเพื่อนรู้สึกว่าไอ้น้าโมมันจะทำการกดปุ่มเรียกประชุมนะเราไปหามันหน่อยสิ
เออโอเครู้แล้ว
โอ้
นะโมพวกนายเรียกพวกเรามาทำไมเหรอ แล้วไอ้ดอนไปไหนทำไมมันมีแค่3คนวะเนี่ย
ไอ้ดอนน่ะมันเพิ่งเข้ามาในห้องประชุมเมื่อกี้ส่วนคนที่เรียกมาน่ะไม่ใช่ฉันหรอกแต่เป็นไอ้บอสต่างหาก
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ คือไอ้บอสมันไปทะเลาะกับไอ้นโม เพราะว่าคอมที่หน่วยมันกากกว่าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
คือถ้าเกิดให้พูดตามตรงมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องแผนนั่นแหละคือฉันมีแผนอีกอย่างหนึ่งส่วนไอ้บอสก็มีแผนอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็เลือกอะไรก็ไม่ได้ใช้แผนใครนะ
แล้วแผนนายมันเป็นยังไงล่ะลองบอกคร่าวๆดูสิ
ไอ้นโมจะให้ฉันยิงตาเลเซอร์ใส่ทำแค่นั้นแหละ
โอเคนะโมกูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่มีใครฟังหรือเข้าใจมึงเลยเพราะมึงมันโง่
แต่เอาจริงฉันก็สามารถทำได้แล้วนะ ฉันได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ใหม่กับแว่นของฉันก็คือลำแสงเลเซอร์พลาสมาแรงสูงที่สามารถเจาะทะลุได้แทบจะทุกอย่าง
ที่พวกที่คือที่ฉันเห็นกันครั้งล่าสุด
เมื่อกี้นั่นมันอะไรวะน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค การใช้ครั้งแรกของฉันก็น่าจะโอเคละมั้งหวังว่ามันจะไม่หมุนรอบโลกแล้วก็มาโดนฉันหรอกนะ ยังไงก็ตามเราเสียเวลามามากพอแล้วเราไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าบอสเขามีอะไรจะพูด เอาล่ะทุกคนฟังให้ดีๆ ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่มากๆ ตอนนี้ขนมปังแช่เย็นในตู้เย็นของเรากำลังจะหมดแล้วว่าเรากำลังจะตาย
เอานะบางทีบอสเขาก็เป็นคนบ้าๆบอๆแบบนี้แหละไม่ต้องสนใจเขาหรอกว่าแต่ใครกินขนมปังหมด
เอาน่าพวกช่างมันเถอะตอนนี้ฉันคิดว่าพวกเราควรคุยกันเรื่องวิธีการเอาชนะไอ้ทำนะพวกไอ้ทำนะมันจะกลับมาโจมตีพวกเราอีกรอบอย่างแน่นอน
คือเราแค่กระทืบมันแบบใช้หินปาใส่หน้ามันแรงๆหรือไม่ก็จับมันกระทืบหรือจับกดน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาจริงถ้าเกิดมันอยู่นิ่งฉันก็ยิงเลเซอร์ใส่หน้ามันตายก็ได้นะ หรือไม่ก็ให้ฉันจ้วงสักทีสองทีมันก็น่าจะไม่เหลือแล้วละมั้ง
โอเคโอเคเรื่องนั้นฉันเข้าใจฉันเข้าใจแต่ว่าฉันมีคำถามอย่างนึงนะก็คือทำไมไอ้ทำเนี่ยมันถึงมีความสามารถในการต่อสู้ของเราบางคนในทีมได้
เอาจริงนะมันโหดแค่ไหนผมไม่สนลมใส่เดียวได้หมด โอเคพวกเรามาแล้วขอโทษทีที่มาสายแล้วก็ใช้ประตูสองนะ แต่ยังไงพวกเราก็มาละ ว่าแต่ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า โอเคดูจากสภาพแล้วก็น่าจะเยอะแหละ
เอานะเรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะไอ้ Ham ไอ้ฮาแล้วก็นิมิซิสหายไปไหนอย่างนั้นเหรอ
เอาจริงถ้าเกิดจะไม่เห็นก็ไม่แปลกหรอกนะที่นี่มันใหญ่กว่าห้างเมกาอีก เอาจริงนะห้างเขาก็น่าจะอยู่ในแลบของเขานั่นแหละ
ก็จริงอะนะปกติฮาเขาอยู่ในแลบของเขาตลอดอยู่แล้วนี่แล้ว Ham กับนิเมซิสอะ
ผมไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วนะ
โอเคไหนๆก็พูดถึงไอ้ฮาแล้วผมขอพูดถึงมันหน่อยก็แล้วกันนะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือผมน่ะกำลังอยู่ในห้องอยู่แล้วอยู่ดีๆน่ะผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายๆกับเสียงปืนประตูมิติของฮาพอผมไปดูที่ห้องด่านฟ้าผมก็เจอกระดาษใบที่ผมถืออยู่นั้นตกอยู่ ผมนั้นก็เลยหยิบขึ้นมาอ่านแล้วผมนั้นก็ได้พบเกี่ยวกับเรื่องราวจริงๆของไอ้ทำน่ะซึ่งเอาจริงผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันมาจากไหนกันแน่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่ลายมือใครแต่ที่รู้คือไม่น่าจะใช่ฝีมือของไอ้ฮาด้วยซ้ำแค่น่าจะเป็นคนที่สามารถใช้พลังของปืนประตูมิติของไอ้ฮาได้หรือไม่ก็ใครสักคน ผมคิดว่าพวกคุณคงจำได้นะวันที่บอสนะได้ทำการพาปั้นมายังโลกแห่งนี้ นั่นแหละคือวันที่ทำนะได้มาเยือนโลกแห่งนี้ครั้งแรก วันที่ทำนะมาที่โลกแห่งนี้ครั้งแรกเขาน่ะไม่รู้จะทำอะไรด้วยซ้ำเขาไม่รู้แม้แต่วิธีที่จะช่วยเพื่อนเขากลับมา เขาทำเพียงได้แค่วิ่งหนีและหลบซ่อนตัว ในมิติตั้งต้นนั้นไอฮาได้ทำการต่อสู้กับบอสจนสุดท้ายไอฮานั้นก็หมดสภาพแล้วก็แพ้บอสไปในที่สุดรวมถึงเพื่อนๆของเขาด้วยซึ่งนั่นก็รวมถึงไอ้ปั้นเพื่อนเพียงคนเดียวของไอ้ทำด้วยเช่นกัน ปั้นนั้นถูกหักหลังโดยบอส ทำให้ทำนั้นเครียดแค้นเป็นอย่างมากที่จะไม่ได้เจอเพื่อนของเขาและกลับบ้านอีกแล้ว จนกระทั่งในวันวันเดียวกันนั่นเอง ไอ้ทำนั้นก็ได้ไปพบกับปืนประตูมิติของไอ้ฮาเข้า ซึ่งประตูมิติของไอ้ฮาตอนนั้นในมิติตั้งต้น ก็ยังเป็นขั้นทดลองอยู่ ยังมีเพียงแค่สารที่เอาไว้ข้ามมิติเท่านั้น และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของไอ้ทำไอ้ทำได้ใช้สารในปืนนั้น เพื่อที่จะข้ามเวลากลับไปแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง และด้วยความที่ปืนนั้นยังเป็นขั้นทดลองอยู่ทำให้ทุกครั้งที่เขานั้นข้ามเวลาทำให้เขานั้นมีลักษณะร่างกายที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรวมถึงความรู้สึกอารมณ์ของเขาด้วย จากที่ว่าการที่เขานั้นจะมาแค่ช่วยเพื่อนเฉยๆกลายเป็นว่าเขานั้นสนุกกับการฆ่าฟันที่นี่
อะไรเพื่อนเราก็ขับมา48 ชั่วโมงแล้วนะเมื่อไหรจะถึงสักทีวะเนี่ย
ก็นายเป็นคนเสนอให้มาเองไม่ใช่เหรอวะเพื่อน เอาจริงฉันว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเลยนะที่เราเนี่ยจะต้องกลับมาเพื่อมารับคนสองคน แถมหนึ่งในสองคนนั้นอย่างไอดอนก็โคตรพูดมากแล้วก็น่ารำคาญอีกด้วย เพราะฉะนั้นฉันก็หวังว่าเฮลิคอปเตอร์นี่มันจะบินเร็วพอที่จะไปหาฐานเราแล้วก็กลับมาได้อย่างรวดเร็วนะก่อนที่เราจะตกงาน
อะไรเพื่อนโทษทีนะแต่ ฉันเปิด autopilot เอาไว้ น้ำมันกำลังจะหมด โอเคน่าควรจะเป็น backstory ที่ sad มากเลยแหละ
แต่ยังไงมันก็มาเพื่อกระทืบเราเพราะฉะนั้นก็ don't care แต่คือมันติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องไอ้ทำก็คือในทีมเราบางคนก็ยังมีคนที่สู้ไม่เป็นอยู่นะอย่าลืมสิ
เราก็แค่ไม่ต้องให้เขาไปสู้แค่นั้นก็จบแล้วปะแล้วปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งนะก็คือไอ้ทำน่ะมันตายไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะสามารถกำจัดไอ้ทำได้ล่ะอย่างนั้นน่ะ
นั่นก็น่าคิดนะ แต่ถ้าเกิดมันมีพลังเกี่ยวกับเวลาเราก็ต้องหาคนที่มีพลังเกี่ยวกับเวลาโดยตรงเหมือนกันในการจัดการมัน
ก็ติดต่อไอ้ฟาร์มให้มาช่วยสิ โอเคเลดไออันนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ อันนี้ผมคิดว่าผมสามารถจัดการได้นะ ถ้าเกิดจะติดต่อเขาจริงๆนะผมไปเรียนสายช่างกลมา 42 ปี ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการประดิษฐ์ของหรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับการติดต่อนะ
เฮ้ยงั้นก็ดีสิถ้างั้นเราก็ใช้คนที่สู้ไม่เป็นไปช่วยนายก็ได้นะ
ก็อย่างเช่นโทบี้เป็นต้นนะ
โอเคแล้วสิ่งที่นายต้องการในการทำสิ่งนั้นมันต้องการวัสดุหรืออะไรหรือเปล่า โอ้แน่นอนอยู่แล้วว่าผมต้องการ เอาล่ะ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจถึงแผนของผมนะ ขั้นแรกผมต้องการวิทยุดีๆสักเครื่อง ขั้นที่ 2 ผมต้องการเราเตอร์เนี่ยดีๆ เพื่อจะทำให้ผมนั้นสามารถส่งสัญญาณไปถึงคุณปาล์มได้ ขั้นที่ 3 ผมต้องการวัสดุอุปกรณ์อย่างเช่นน็อตตะปูหรือสปริงหรือไม่ก็เหล็ก เพื่อจะทำให้ผมนั้นสามารถเอามาประกอบได้ ขั้นที่ 4 ผมกับผู้ช่วย2คนเรานั้นก็จะทำการประกอบมาให้เสร็จ ระหว่างนั้นพวกคุณก็จะต้องทำการถ่วงเวลาไอ้ทำเอาไว้หลังจากนั้นพอไอ้ปาล์มมาถึงก็ปุ้มคอขาดกระจุย ผมหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจนะมีคำถามอะไรหรือเปล่า
คือว่าตอนนี้ไอ้ทำมันมาแล้วอะ
ทำไงนะ เอาล่ะนิมิซิสเนี่ยแหละคือจังหวะของเราในการจัดการมันใช้พลังทั้งหมดที่นายมีในการโจมตีในครั้งเดียวเลยเพื่อน ได้สิ
เหมือนว่าจะโฮมไปแล้วหนึ่งนะ เอาล่ะไอ้ทำพวกเราชนะละแกน่ะหยุดได้ละ ตอนนี้นายก็เห็นอยู่นะว่าพวกเราน่ะสามารถกำจัดกองทัพของนายได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะนายน่ะยังฆ่าใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว และที่สำคัญที่สุดเลยนะนายน่ะยังฆ่าใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว
Oh shit มัน